สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เอาแล้วไง ที่ปรึกษา ศบค รับ พบโควิดสายพันธุ์ใหม่กลายพันธุ์แบบไม่เคยเจอมาก่อน ดูเหมือนสถานการณ์โควิด-19 ที่หลายคนให้ความหวังว่าอาจจะจบสิ้นลงในช่วงปีหน้านั้น ล่าสุดมีการรายงานว่าพบเชื้อโควิด-19 สายพันธุ์ใหม่กลายพันธุ์ หวั่นต้องจับตาอย่างใกล้ชิด เมื่อวันอาทิตย์ที่ 14 พฤศจิกายน 2564 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร. วรัตน์ ครุจิต รองคณบดีฝ่ายวางแผนและพัฒนา คณะนิเทศศาสตร์และนวัตกรรมการจัดการ สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้า และที่ปรึกษาด้านการสื่อสาร ศบค ได้โพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊กส่วนตัว และแนบเอกสารข้อมูลจากต่างประเทศ โดยระบุว่าพบโควิด-19 สายพันธุ์ใหม่ที่ฝรั่งเศส B.1.640 ซึ่งมีการกลายพันธุ์ในรูปแบบที่ไม่เคยพบมาก่อน โดยพบที่ฝรั่งเศสช่วงปลายเดือนตุลาคม และไม่พบในฝรั่งเศสอีก แต่ไปพบที่ประเทศยุโรปอื่นๆ คืออังกฤษ สวิตเซอร์แลนด์ สกอตแลนด์ อิตาลี นักวิจัยยังไม่รู้ว่าสายพันธุ์ใหม่นี้จะรุนแรงหรือติดเชื้อง่ายกว่าเดิมหรือไม่ แต่ว่าเชื้อสายพันธุ์ใหม่นี้เกิดขึ้นที่แอฟริกา จากที่มีการฉีดวัคซีนยังไม่ทั่วถึง จึงก่อให้เกิดการกลายพันธุ์ ซึ่งรายงานการพบเชื้อสายพันธุ์ใหม่ที่มีการกลายพันธุ์เช่นนี้นั้น นับเป็นเรื่องที่นานาประเทศเริ่มให้ความสำคัญกันมากขึ้น ด้วยหวั่นเกรงว่าจะมาทำให้สถานการณ์ย่ำแย่ลง ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก jam.news ขอบคุณครับ